ตำนานที่หลับไหลกลับมาอีกครั้งครับ นี่คือเกมบอยครับ สิ่งที่เด็กรุ่นใหม่นี่อาจจะไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าเคยเล่นแต่สมาร์ทโฟนครับ แต่เจ้านี่ต้องบอกเลยนะครับว่าในสมัยก่อนฮิตมากๆ และแทบจะเป็นเครื่องเล่นเดียวที่ทุกคนเล่นเป็นนะครับ เกมบอยครับ มันกลับมาเกิดแล้วใหม่แล้วครับ ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ใช่แล้วครับที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเกมบอยนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีบางคนที่ไม่รู้จักครับว่า อ๋อ ก็นึกว่าแบบเหมือนของเล่น fidget toy อะไรธรรมดาใช่ไหมครับ ไม่เลยครับ ไอ้เจ้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวแรกสุดเลยนะครับ มาก่อน Family มาก่อน PlayStation มาก่อนแบบ พี ซี ที่เราจะได้เล่นกันอีกครับ สมัยก่อนเขาเล่นแบบนี้กันครับ เป็นเกมแบบว่าเป็นภาพแบบพิกเซลตัวเล็กๆแบบภาพสองมิติอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าใช้เข้าใจง่ายๆนะครับ Mario Contra Pac-Man เกมเครื่องบินยิงๆอะไรพวกนั้นน่ะ Tetris ประมาณนั้นเข้าใจไหมครับ นี่แหละคือที่มาของเกมพวกนั้นเกมบอยนี่นี่เอง แต่ในของปีปัจจุบันนี้นะครับเขาได้ทำการอัปเกรดขึ้น เมื่อก่อนครับเราต้องใส่ถ่านอ่ะใส่ถ่าน สอง เอ สองก้อน สามก้อนอะไรไม่รู้แล้วแต่จำไม่ได้แล้วครับ แต่ทุกวันนี้เป็นแบบชาร์จแบตด้วยครับ เราสามารถแบบก็แบตหมดก็ชาร์จได้เลย ไม่ต้องเสียตังค์เปลี่ยนถ่าน และสามารถต่อออกจอโทรทัศน์ดูเป็นจอใหญ่เล่นให้เต็มตาได้เลยนะครับ แต่ตรงนั้นผมคิดว่ามันคงจะแตกน่าดูขนาดเล่นนี้ยังแบบเป็นตัวพิกเซลเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลยชอบโทรทัศน์นี่เรียบร้อยครับ น่าจะพลาดตาน่าดูเลยนะครับตรงนั้นไม่เป็นไรช่างมันเอาตรงนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมย้อนไปดูจากการแกะกล่องนะครับ ดูก่อนนะครับว่าซื้อมาหนึ่งกล่องได้อะไรมาบ้างครับกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับเกมบอยตำนานที่หลับไหลไปนาน ว้าว มาครับนี่คือหน้ากล่องของเขานะครับซับหรือว่าซุปไม่รู้เกมบ็อกนะครับ สี่ร้อย in หนึ่งครับ มี สี่ร้อย เกมแบบนี้เลยครับพูดง่ายๆโอ้โหสุดยอดเลยนะครับมาเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ รอบๆตัวนะครับเนี่ยทำอะไรได้บ้างอ่ะต่อทีวีอะไรอย่างนี้ครับเป็นแบบชาร์จแบตนะ แล้วก็อ่านี่บอกว่ามีอะไรบ้างมีปัญหาแล้วก็มีสีให้เลือกครับ ตรงนี้เห็นไหมเป็นคู่สีเนี่ยอ่าแดงกับขาวขาวหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับมีหลายสี เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมได้สีลุ้นทำไมก็เห็นอยู่ตรงนี้เห็นแต่ต้นแล้วเหมือนกันสีแดงนะครับสีแดงขาวนะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าครับ ว่าสัมผัสแรกมันเป็นอย่างไรนะครับ มามีอะไรมาบ้างด้วยในกล่องนะ นี่ครับอ่าโอ้มีคู่มือมีเนี่ยเนี่ยที่ผมบอกครับสายต่อออกโทรทัศน์นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับเพราะอย่างผมบอกตัวนี้เป็นตัวแบบชาร์จแบตนะครับ แล้วก็มีคู่มือศึกษาก่อนก็ดีนะครับจะได้เล่นเป็นนะอ่ะโอเค ตรงนี้ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ ค่อยว่ากันเราดูที่ตัวเกมบอยของเราก่อนเลยนะครับ นี่หู อันดับแรกครับมาดูรอบตัวก่อนเลยนะครับมานี่ครับก็มันจะเป็นแบบผิวแบบเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นมันๆเป็นด้านๆอ่าเป็นด้านๆเป็นเหมือนเกล็ดๆคล้ายๆก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้รู้สึกแข็งแรงมากขึ้นซึ่งน้ำหนักมันไม่ได้หนักมากนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับก็จะมีตัวเนี่ยขึ้นลงซ้ายขวานี่ครับ A B X Y นะครับแล้วก็ select start อันนี้ไม่แน่ใจอะไรเดี๋ยวค่อยลองดูแล้วกันนะครับอ่ะเราดูรอบๆตัวก่อนนะครับเป็นหน้าจอแบบเล็กๆหน้าจอมีขนาดบอกไหมไม่แน่ใจดูกันนะอ่าไม่ได้บอกขนาดนะครับก็ประมาณนี้แหละอ่ะดูกันแล้วกัน <laughs> เขาไม่ได้บอกขนาดบอกนะไม่เป็นไรครับก็ดูด้านบนก่อนนี่อันนี้คือตรงตัวเปิดปิดนะครับนี่ตัวอะไรนะเนี่ยนี่ปุ๊บนี่เปิดนี่ปิดแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือปุ่มเดี๋ยวช่องเสียบสายชาร์จนะครับเป็น ยู เอส บี แบบเก่านะครับไม่ใช่ Type C แบบปัจจุบันนะครับและนี้ก็รูที่เสียบออกต่อกับออกโทรทัศน์นะครับแล้วก็ด้านนี้จะมีเป็นปรับ volume นะครับเพิ่มลดเสียงนะครับด้านข้างๆหมดแล้วด้านหลังก็จะเป็นช่องใส่ถ่านใส่ถ่านใส่แบตซี่แม่ใส่ถ่านอ่าใช่ครับเป็นแบตเตอรี่นะครับซึ่งตรงนี้อ้าวเออเขาไม่มีแบตเตอรี่มาให้เหรอ อ๋ออ๋อมีครับหล่นอยู่ข้างในอ่าลองเสียบดูเลยแล้วกันนะครับมาลองเสียบแบตเตอรี่ดูเฮ้ยนี่มันแบตโทรศัพท์มือถือสมัยก่อนไหมเนี่ยใช่ไหมเออเหมือนแบตมือถือสมัยก่อนเลยครับเดี๋ยวนี้กลายเป็นแบตเกมแบตเครื่องเล่นซะแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเริ่มโลกเรามันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยตรงเนี้ยคือเป็นถ่าน สอง เอ สาม เอ ว่าไปใส่กันโอ้โหเปลืองถ่านมากเลยนะครับมาลองเปิดดูก่อนเลยก็ได้ครับจะได้รู้เนาะ เอ้าได้เลยมีถ่านอยู่เลยครับ อ่าให้เอาเลือกภาษาครับ เอาอังกฤษนะครับ select start อ๋อตรงนี้ select ตรงนี้ start นี่เขามีบอกในหน้าจอนะครับอ่าลองกดดู โอ้ นี่ครับมาถึงก็เจอหน้าจอเลือกเกมก่อนเลยครับซึ่งโอ้โห เห็นไหม Super Mario Mario สิบสี่ Mario สาม Doctor Mario Toto Toto เต่านินจาฮะอ่า Contra หนึ่ง Contra Force Contra อะไรไม่รู้นะครับดูดิ Case Jackal Chip and Dale Bubble Bubble โอ้โห เดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่ถึงข้างบนมันถึงสี่ร้อยนะ นี่ครับสี่ร้อยคือ pinball ครับผมเพิ่มเสียงให้สุดก่อนอ่ะ เนี่ยโอ้ สี่ร้อยเนี่ย pinball Pac-Man นินจาเห็นไหมครับดูโอ้โห โอ้เล่นกันตาแฉะครับสี่ร้อยเกม <laughs> อ่านี่ครับนี่แหละเห็นไหมอย่างที่บอกนะครับเฮ้ยโอ้โหมันโบราณมากเลยนะครับและคือขนาดแบบพอดีมือนะครับเนี่ยแบบเราจับเล่นเนี่ยคือลงได้ขวาคือเหมือนเป็นพื้นฐานของจอยแหละครับสมัยนี้ที่เราเล่นเป็นจอยแบบจอยเกมอนาล็อกเพย์สเตชันอะไรอย่างเงี้ยนะครับจอย Xbox ประมาณนั้นเลยเหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นแค่แบบด้านเดียวเล่นกันตรงเดียวตรงนี้นะครับพกพาง่ายนะอ่าโอเคสำหรับตัวมันมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันสักเกมสองเกมดีกว่านะครับมา แน่นอนครับว่าเป็นเครื่องเล่นแบบนี้จะเป็นเกมอื่นไปไม่ได้เลยครับนอกจากมาริโอแน่นอนครับอันดับแรกเราเล่นมาริโอก่อนเลยนะครับว่าเป็นยังไงเกมแรกสุดนี้เลยนะครับมาริโอครับไป โอ้โหเสียงที่คุ้นเคยครับมา ลองเล่นดูได้ไหมเออได้ครับ <laughs> คือคือมันมันโดดได้อย่างเดียวมันทำอะไรไม่ได้นะครับมาริโอตัวนี้อ่ะมาเดี๋ยวซูมไปใกล้อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับลองเล่นดูสักนิดหนึ่งก็เป็นยังไง มาแล้ว เฮ้ยเยอะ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 อ่ะ <laughs> มันเป็นหมูแกล้งตายให้ดูเออแหม คนอะไรตายง่ายขนาดนี้ต้องเหยียบมันนี่ เอาเห็ดเห็ดมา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  นี่โตปึ้งอ่าโอ้โห เฮ้ยเหมือนได้ย้อนไวมากครับท่อลงได้ไหมอันนี้ลงไม่ได้ฮึบ ลงไม่ได้อึ๊บนี่เนี่ยเหยียบซะ ไปขึ้นนี่ นี่นี่เหยียบซะอ่าอ่าท่อลงได้ yes อืม เลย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 อึ๊บอ่าเดี๋ยวให้หมด อึ๊บอ่าเฮ้ยมีเวลาด้วยนี่สามร้อยกว่าเลยครับฉันฉันจบสักด่านหนึ่งแล้วกันให้ดูนะครับ มา ดึงดึงนี่เกาะอิฐทำได้หมดอือสายโหดตัวโยดตัวโตแล้วทำได้ฮึบ ลงไม่ได้ไปไป ไป โอ้โห basic ง่ายๆเลยครับนี่ฮ่า เห็นไหม เฮ้ย มันคือความคลาสสิกขั้นสูงสุดเหมือนได้ย้อนวัยไปสมัยเด็กจริงๆนะครับเนี่ยทำไมเด็กเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ <laughs> ไม่มีนะครับสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนที่จะมาโหลดเกมโหลดอะไรแบบโอ้ Plants Zombies สมัยนี้หรือว่าแบบอุ้ยไออ่า Call of Duty Free Fire ไม่มีครับเขาเล่นกันแบบนี้เขาเหยียบเห็ดกันอย่างนี้เขาไม่ยิงเพื่อนกันครับ <laughs> อ่ะเราออกไปย้อนออกไปยังไง อ๋อไอตัวสีตรงกลางเนี่ยไม่ใช่ตัวสีตัวกลมๆตรงกลางเนี่ยคือตัวเหมือนตัวย้อนถอยกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยกลับมาที่หน้า home เลยถ้าเปรียบกับสมาร์ทโฟนสมัยนี้ก็เหมือนเป็นรูปบ้านนะกดปุ๊บออกมาหน้าแรกสุดตรงกลางอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเอาใหม่อีกที ต้องเลือกภาษาด้วยนะเลือกภาษาผิดเดี๋ยวงงนะครับอันนี้เอาเอา Contra กัน Contra อ่าเอาเฮ้ยกดผิดอืม มา ดู Contra โอ้โหข้างใน Contra ก็มีอีกสิบสองเอา Contra ธรรมดาพื้นฐานก่อนเลยอ่า โอ้โหภาพเป็นของคลาสสิกครับ ทุกอย่างเหมือนมันย้อนกลับมาในวันเด็กอีกครั้งเลยครับโอ้โห อ่ะลองเล่นสักตาดูมา อ่ะ Contra มันจะมีกระโดดกับยิงสองอย่างนะครับ โอ้โหเสียงคุ้นเคยมากตื้อตื้อตื้อนี่ยิงยิงกระโดดยิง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 กระโดด กระโดดยิงลงละเออเอาลงไปหาเขาทำไมล่ะ ยิงยิงลงล่างยิงลงล่างยิงไม่โดนปึ๊บอ่ะ เฮ้ย โอ้ยไปเลยดีกว่าช่างมันค่อยค่อยค่อย มาเก็บปืน ปริ้งยิงลงไปยิงไปเออไปก็ดีกว่าเนาะเออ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  เฮ้ยลืมแล้วอ่ะไม่ได้เล่นนานอ่ะเอางานงอกที่ผมไปไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเออตายซะอ๋อลงน้ำได้เอ้าลืมแล้วผมยิงยิงขึ้นบนยิงขึ้นบน นี่ครับนี่จริงๆคือมันเป็นพื้นฐานของพวก Free Fire อ่า พับ จี Call of Duty เลยนะครับ มันมาจากเกมนี้นี่เอง หนีดีกว่าหนีดีกว่า เก็บมาเก็บมา อึ๊บอ่ะ นี่ปืนกระจายครับนี่อ้วโดนอะไรโดนยิงแอบยิงข้างบน <laughs> เอ้ยเป็นอย่างนี้ครับมันเฟี้ยวอย่างนี้นี่เองโอ้ อีกสักเกมกันอีกสักเกมที่แบบว่าฮิตขั้นสูงสุดเลยแพ็กแมนอ่า โอ้ยอืม คลาสสิกขั้นสุด ย้อนวัยจริงๆครับแบบเรโทรมาก มามาฉันจะกินพวกนายให้หมดเลย นี่เนี่ย งับเหมือนงับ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  <laughs> ชิวๆโอ้โห เอาให้หมดก่อนตาแรก ไอ้ตัวกลมๆนี้ต้องเก็บไว้นะครับมันมาแล้วมันมาแล้วนี่นี่กินซะ ไล่กินไล่กินไล่กินมามามาอย่าหนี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 ไม่ให้หนี ไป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 เอ้ยเกือบไม่ทันเอ้ยหนีก่อนมาแล้วเออมันมาแล้วเออ มันตามมาแล้วโอ้โหมันตามมาติดๆแล้วครับผมไม่สามารถหนีแล้วเอ้ยเอ้ยโดนดักหน้าเอ้ยโอ้โหรอดไปได้ครับดูดิครับโอ้โห ต้องไปทางว่างโดนแล้วโดนดักหน้าแล้วผม งานงอกแล้วเอ้ยโดนล้อมมา <laughs> เฮ้ยเอาจริงๆนะสนุกเล่นแล้วมันเพลินมากเลยเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดไงอ่าหยุดไว้ก่อนอ่าเห็นนะเฮ้ยสมัยก่อนเขาเล่นกันแบบนี้ <laughs> เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมอีกสักเกมไหมเอาอีกเอาอีกดีกว่าเอาอีกชอบชอบชอบตัวเองไงชอบ <laughs> เผื่อเป็น guideline เพื่อนๆไงว่าเพื่อนๆเอ้ยมันมีเกมอะไรให้เล่นบ้างอะไรแบบนี้นะครับเอ้าเอาลอง pinball ดู <laughs> โอ้คลาสสิกมากครับ ดูดิ เนี่ยแค่กดไตเนี่ยกดไงกดไงบ้าง เนี่ย นี่กดตัวซ้ายด้านซ้ายด้านขวาก็อันนี้แค่นี้ครับอ่ะก็รอบอลลงมา เนี่ยเออแล้วก็นับคะแนนไปปึ๊บปึ๊บไม่มีอะไรเหมือนคล้ายแบบเกมคอมที่เราเล่นสมัยก่อนไหมเห็นก่อนไหมเอ้ยอ่ะ เออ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 ไปเออตีกันไปปึ้งนี่ หือปึ้งโอ้ยเอ้าลงรูเลยโอ้มาข้างล่างต่อไม่เป็นไร ปึ้งดีขึ้นไปปึ้งลูกไก่ครับได้ลูกไก่ เดี๋ยวไปทางนู้นไปเอาทางนู้นเออนั่นแหละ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 เออ <laughs> มันก็เหมือนเกมคอมสมัยก่อนไหมครับ <laughs> เออ สมัยเราเรียนคอมพิวเตอร์แรกๆเนี่ยเกม pinball ใช่ไหมเออปึ้งนี่ เออเออเออแต้มไปแต้มเข้าไปแต้มเข้าไปโอ้ยมีนับแต้มสกอร์ด้วยนะครับนี่อ้าวหล่นซะแล้วอ่าอะไรประมาณนี้ครับเอาอีกเอาอีกไม่หยุดครับไม่หยุดเอาอีกสักเกมเกมที่ดังๆหน่อยจี้นี่เลยนี่เลยนี่เลยพลาดไปได้ไงครับ Bomberman ครับวางระเบิดไอ้มา โอ้ยเสียงแบบ อ่า ไงกดวางระเบิดยังไงกด บี ไหม นี่อยู่วางระเบิด ระเบิดอ๋อระเบิดเท่าบวกเอ้ยยึบวางไว้อ่ามามามา มาวางได้ทีละกี่ลูกเนี่ย โอ้ มา เฮ้ยเออนี่ล่อมาครับอ่า มามา เฮ้ยโดนอีกหนึ่งครับมา ตามตามตามมานี่มาสิเพื่อน ไม่มาครับเราสามารถระเบิดเอ้ยเกือบโดนสามารถระเบิดกำแพงได้ด้วยนะครับเพื่อบางทีมันมีของในกำแพงอะไรเงี้ยแบบอาจจะเป็นระเบิดเพิ่มขึ้นหรือยังไงก็ว่าไปต้องลองดูอ้าวเฮ้ยไม่โดน นี่แน่หนักเลย อ่าผมจะเล่นจบไหมเนี่ยตอนนี้วันนี้โอ้ด่านมันกว้างขนาดนี้เลยครับผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยการเล่นบอมเบอร์แมนสมัยก่อน เนี่ยไม่ได้ของอะไรเลยมั้งเหรอ อ่ะไม่ได้เลย <laughs> ประมาณนี้นะครับเอาง่ายๆนะเก็บเนี่ยเดี๋ยวดูนะดูที่จัดการตัวนี้ง่ายๆครับรอมันเข้าปุ๊บ เข้าไหม นี่เนี่ยเรียบร้อยตายซะ <laughs> สายโหดแล้วเราอ่า ต้อง ต้องหากุญแจใช่ไหมรู้สึกกุญแจเปิดประตู ประตูตัวนี้ตัวนี้ นะประตูนั้นนะครับตอนนี้มันยังเข้าไม่ได้มันยังไม่มีกุญแจ นี่จะต้องหากุญแจตายซะนาย bye bye <laughs> สายโหดจริงๆเลย อ่า เฮ้ยไม่มีของอะไรเก็บเลยอ่ะใช่ปะเนี่ยหรือนี่มันเป็นแบบพื้นฐานแบบไม่มีของเก็บแค่วางระเบิด ตัวนั้นอย่างเดียวนะอาจจะลองเล่นให้จบตาไปก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ยโอ้โหมันเดินหนีไม่ได้เดินลงมาได้ด้วยนึกว่าเดินไม่ได้อ่า อ่ะประมาณนี้นะครับได้แล้วเนาะก็หลายเกมแล้วน่าจะพอแบบเข้าใจแล้วว่าเป็นอะไรยังไงนะครับนี่นะครับเกมบอยเกมย้อนยุคแห่งปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนี่สมัยก่อนเขาเรียกกันแบบนี้แต่ตอนนี้มันกลับมาฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวอ่าถ้าใครอยากจะสัมผัสความสนุกแบบเด็กยุค เก้าสิบ อย่างผมจัดไปได้เลยนะครับหาเลยครับไว้ใต้วิดีโอนะครับว้าวหลังจากที่ผมได้ลองเล่นนะครับรู้สึกว่าเหมือนได้ย้อนวัยครับได้รู้สึกตัวเองเป็นเด็กอีกครั้งความทรงจำสมัยเด็กย้อนกลับมาเลยครับที่เรานั่งเล่นเกมอะไรพวกนี้นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าผมไม่แนะนำให้เล่นนานเกินไปเพราะว่าอย่างที่ภาพที่เห็นกันไปนะครับมันค่อนข้างเป็นภาพสมัยโบราณนี่ไม่รู้ผมสายตาสั้นเพราะว่าเล่นอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็คือแบบพอเล่นขำๆพอนะครับไม่ใช่ว่าเล่นวันหนึ่งแบบ สาม สี่ ห้า ชั่วโมงอะไรเงี้ยเล่นขำๆแบบ สิบยี่สิบ นาทีพอนะครับแค่ให้รู้ไว้ว่าเนี่ยคือของที่เด็กสมัยก่อนเขาเล่นกันนะครับเกมบอยนะโอ้อย่างเฟี้ยวครับมีเกมเยอะมากสี่ร้อยเกมใช้แบตได้ด้วยโอ้โห perfect อ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับใครยังไม่เคยเล่นไปลองให้รู้ซะนะครับหรือใครจะเก็บสะสมก็ได้ก็สวยดีนะครับมันก็แบบสีสันฉูดฉาดมีหลายสีให้เลือกนะครับแล้วก็แบบ คือแค่วางก็เท่แล้วอ่ะเนี่ยแค่ผมถ้าเกิดผมเอาวางไว้ตรงเนี้ยมันก็ดูเท่ดูดีแล้วอ่ะนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นี่นะครับน้องๆรุ่นใหม่ซื้อไปลองเล่นถ้าเป็นคนรุ่นรุ่นอย่างผมเนี่ยซื้อไปตั้งโชว์แล้วกันซื้อไปสะสมไว้ให้มันมีมูลค่าทางจิตใจแล้วกันนะครับนี่ ยังไงผมหาลิงก์สินค้าไว้ใต้วิดีโอนะครับ ถ้าสนใจก็จัดได้เลยยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวไว้เจอของเล่นอะไรใหม่ๆแปลกๆเอาใหม่หรือว่าแบบเนี้ยของย้อนยุคแต่เอากลับมาทำใหม่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ หรือเพื่อนๆอยากดูผมรีวิวอะไรขอเข้ามาได้นะ เผื่อบางทีของเล่นอะไรกำลังฮิตอยู่ หรือมีสิ่งไหนที่แปลกๆใหม่ๆ แนะนำเข้ามา เดี๋ยวผมเอาจับมารีวิวให้คนอื่นได้ดูแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่อยากพลาดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ ไปเล่นต่อดีกว่า มันไม่ใช่เวลาจะมาทำงานแล้ว ตอนนี้ต้องเป็นเวลาเล่นแล้ว โอ้โห ตึ๊ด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 บุ๊บตึ๊ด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 